ครับ สวัสดีครับ จาก เพจรับทำเรือนไมล์ Jamez3r นะครับ ที่อยู่ติดต่อนะครับ นาย Nathakorn Meethong 79 หมู่ 9 ตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ 13160 นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0855692576 นะครับ 0855692576 นะครับ ครับ แอด ID Line ได้ที่เบอร์โทรหรือ ID Line นะครับ mr.jamez3r mr.jamez3r นะครับ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวกล่องกันไฟเกิน รถ Wave 125S หัวเถิกสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้เป็นของหัวเถิกสตาร์ทมือ แล้วก็หัวเถิกสตาร์ทเท้าก็ใส่จะเป็นวิธีการจะใส่แบบเดียวกันนะครับ อธิบายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับนี่ครับ สายไฟเราจะย้ำหัวมาให้แล้ว เราจะมีตัวปลั๊กวัดโวลต์ก่อนเข้าตัวกล่องนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าแบตเตอรี่ของรถเหลืออยู่จริงเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเข้ากล่องไปแล้วเนี่ย ตัวกล่องมันจะปรับให้แบตเตอรี่ เป็น คงที่อยู่ที่ 13 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะมาเป็นวัดโวลต์ให้แยกนะครับ ก่อนขาเข้ากล่องนะครับ ตัวนี้ทำเป็นแจ็คให้นะครับ แล้วก็ เราจะมี ตัวสายเพิ่มดินนะครับ ซึ่งตอนนี้เราติดตั้งกับรถไปแล้ว เรามีแถมให้นะครับ ตัวนี้ เราติดตั้งกับรถแล้วนะครับ เกาะที่น็อตตรงข้างที่จับตะกร้านะครับ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งไขออกมาได้ แล้วก็ใส่ หางปลาเข้าไปนะครับ ที่เราย้ำไปให้นะ เป็นหางปลาทองเหลือง ขันเข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยอธิบายหลักการทำงานก่อนนะครับ หลักการทำงานของ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะเป็นตัว กรองกระแสนะครับ ซึ่งกระแสไฟเนี่ย ของรถเนี่ยจะมี2กระแสนะครับ มาจากแบตเตอรี่1กระแส แล้วก็มาจากเครื่องยนต์1กระแสนะครับ ซึ่งตัวนี้จะกรองกระแสไฟจากเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งมันจะเป็นกระแสที่ทำให้เรือนไมล์และกล่องเครื่องคุมเครื่องยนต์นะครับ ของระบบรถ พังนะครับ ซึ่งตัวนี้จะกรองแค่ กันแค่ไมล์นะครับ เพราะว่าเราจะทำแยกชุดกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ต้องการตัดต่อสายไฟนะครับ เราจะทำแยกชุดตัวนี้จะเป็นของตัวคุมเรือนไมล์นะครับ จะทำมากันน้ำนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะมีประกันให้นะครับ เดี๋ยวตอนที่ ลงรายละเอียดใน YouTube เดี๋ยวจะมีบอกนะครับว่าประกัน มีกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับ โอเค แล้วก็ ราคานี่ เราจะมีทั้งราคา ส่งและราคาปลีกนะครับก็คือราคาช่างและราคา ร้านทั่วไปแล้วก็ราคาลูกค้านะครับ ก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะ ลองใช้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับมันสามารถป้องกันไฟที่มันจะเกินขึ้นไปหน้าปัดนะครับ ไม่ให้มันเกินกระแสนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่กล่อง balance ไฟนะครับบางคนเข้าใจผิดเป็นกล่อง balance ไฟกล่อง balance ไฟจะมี ตัว balance เฉยๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นกองกระแสนะครับกองกระแสก็คือ กระแสเนี่ยมันมา2เส้นนะครับก็คือเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้วก็เป็น sine wave ขึ้นเส้นหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้จะตัดตัว sine wave ออกไปกระแสที่มันจะกระพือมันจะตัดออกไปนะครับจะเป็นกระแสตรงก็คือจะเป็นกระแสที่จะเป็นมาจากแบตโดยตรงนะครับเป็นเส้นตรงนะครับก็คือกระแสที่เรียบที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะกรองให้เรียบที่สุดเลยนะครับตัวนี้ทำงานเนี่ยนะครับถ้าแบตเตอรี่อ่อนไม่ต้องกลัว มันจะได้ทำงานนะครับแบตเตอรี่เนี่ย มันจะต้องอ่อนถึงประมาณ8โวลต์ นะครับ ผม limit ไว้ที่ประมาณ8โวลต์นะครับแต่ถ้า9โวลต์ก็ควรเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ แบตเตอรี่รถเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยจะอยู่ที่12โวลต์นะครับ ก็ ตัวเนี้ยแบตเสื่อมก็ยังใช้ได้นะครับก็คือ ขอให้มีไฟเข้ามันนะครับ อยู่ที่8โวลต์ไม่ต่ำกว่า8โวลต์นะครับ แล้วก็สูงไม่เกิน24โวลต์นะครับ ถามว่าทำไมตัวนี้มารองรับไฟสูง24โวลต์ด้วยนะครับเพราะไฟที่มันเกินมาจากรถเนี่ยที่มันเป็นไฟเครื่องเนี่ย ผมเคยทำรถลูกค้า ตัวเนี้ยนะครับตัวรุ่นเนี้ยที่เป็นหัวเถิกเนี่ยครับ สีนี้เลยนะครับ ที่ว่า เรือนไม้ไหม้มานะครับคือเขาสตาร์ทตอนเช้าตอนแรกยังทำงานได้ดีนัดกันดิบดีเลยแล้วเขาสตาร์ทตอนเช้าลองขี่จะขี่มาหาผมแล้วปรากฏว่าเรือนไมล์มันไหม้เลยนะครับซึ่งพอมาถึงผมเนี่ย ผมก็วัดไฟ นะครับก็ไม่คิดว่าอย่างอื่นจะพังนะครับก็เลยไม่ได้แจ้งพี่ลูกค้านะครับแต่พอวัดไฟนะครับ สตาร์ทเดินเบาอยู่ดีเครื่องทั้งคันดับหมดเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับชุดไฟนะครับก็คือกำลังนั่งไล่เช็คไฟวัดไฟอยู่นะครับ ก็คือวัดไปได้มีไฟเครื่องขึ้นมาในไมค์นะครับมาในระบบไฟแบตนะครับ ไฟเครื่องขึ้นมาในระบบไฟแบตก็ ทำให้ตัว ไฟที่มาไมค์เนี่ยมันมี2กระแสซึ่งไมค์เนี่ยมันรับได้แค่กระแสเดียวนะครับ มันเกิดจากการที่ว่ารถมันเสื่อมสภาพนะครับก็คือตัวนี้มันจะช่วยป้องกันนะครับไมค์นะครับ แล้วก็ พอ เราวัดไฟนะครับ ไป สักพักหนึ่งมันได้21โวลต์นะครับ21โวลต์เนี่ย แล้วรถมันเนี่ยอยู่ดีก็ดับไปเลยพอเราบิดกุญแจดับมันก็ดับไปเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ติดอีกเลยนะครับ ซึ่ง ตอนวัดนั้นผมถ่ายวิดีโอไว้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายเป็นรูปภาพไว้นะครับก็คือ ถ่ายว่าวัดได้เท่านี้เพื่อแจ้งพี่ลูกค้านะครับ เพื่อให้พี่ลูกค้าทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ในรถนะครับ แล้วก็ สรุปก็คือ เราเจอสาเหตุตรงนี้นะครับเราถึงมาทำกล่องตัวนี้เพื่อป้องกันไมค์นะครับแล้วเดี๋ยวกล่องเครื่องยนต์เนี่ยคุ้มเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวเราจะ สร้างอีกทีหนึ่งเป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับเพราะว่า ตัว กล่องเนี่ยมันจะ แยกส่วนกันนะครับ ทำไม ไม่ทำมาเป็นส่วนเดียวกันเพราะว่าการทำมาเป็นส่วนเดียวกันเนี่ยมันจะแบกรับโหลดเกินกล่องมันจะรับไม่ไหวนะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ย ทำกล่อง ตัวกรองไฟไม้เนี่ย กันไฟเกินเนี่ย ตัวกล่องกรองกันไฟเกินเนี่ยครับ ของไมค์ก่อนนะครับเพื่อป้องกันรักษาไมค์ก่อนนะครับเพราะว่าไมค์เนี่ย สำคัญนะครับเพราะว่า มันจะไหม้หมดเลยถ้าเกิดไฟเกินมาแบบพี่คนนั้นนะครับพี่ลูกค้าท่านนั้น มันจะไหม้หมดเลย แล้วมันไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าวัดโวลต์เขาก็วัดไม่ได้นะครับ วัดโวลต์เนี่ย ขึ้น12แต่ไฟที่มันมาเกินมันมา21ถามว่าทำไมช่างรู้คือผมใช้มิเตอร์จับแล้ววัด อีกกระแสหนึ่งร่วมด้วยนะครับก็เลยเจอว่ามันมา คู่กันแล้วมันมาที่โวลต์ที่สูงมากนะครับเวลาเร่งเครื่อง นะครับ ก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นตัว กล่องกันไฟเกินเท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลต่อเครื่องยนต์ไม่มีผลต่อระบบไฟอื่นๆของรถนะครับมันจะกรองกันไฟไหม้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่นะครับผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยคือ1จะต้องเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวนี่นะครับ เป็น LED นะครับหรือเป็นหลอดไฟ หลอดไส้ที่ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับแป๊บหนึ่งผมซื้อมาแล้ว หลอดไฟแบบนี้นะครับหลอดไส้เนี่ย ที่กินวัตต์น้อยฝ่า5วัตต์นะครับก็คือหลอดประมาณนี้มันจะวัตต์น้อยกว่าเดิมนะครับหลอดเดิมมันจะ เดี๋ยวหาหลอดเดิมก่อน หลอดเดิมมันจะใหญ่ฝ่าเห็นไหมครับ แต่แสงสว่างเท่ากันนะครับ แต่วัตต์มันกินน้อยฝ่าหลอดเดิม ตัวนี้จะกินไฟน้อยฝ่าหลอดเดิมนะครับ ซึ่งหลอดเดิมเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่และวัตต์ที่สูงฝ่านะครับ ซึ่งมันจะ มีปัญหาต่อกล่องนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นหลอดนี้นะครับ เป็นหลอด กินไฟต่ำกว่า 5 วัตต์ หรือถ้าพี่ลูกค้าหา LED ได้หา LED สีส้มใส่ได้เลยนะครับ สีส้มหรือสีเหลืองนะครับ ใส่ได้เลย นะครับ แล้วก็รีเลย์นะครับ รีเลย์กระป๋องแบบเดิมนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ มันกินกระแสไฟที่สูงนะครับ มันทำมาเพื่อรองรับไฟเครื่องนะครับ มันเป็นรีเลย์รุ่นเก่านะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวรุ่นเก่า ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้รีเลย์ตัวรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งในเว็บตัวไฟเลี้ยวบังลมเนี่ย มันจะเป็นรีเลย์ตัวรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำให้ใช้ตัวรุ่นใหม่นะครับ แต่ไอ้รุ่นเก่าเนี่ยมันกินไฟสูงนะครับ เนี่ยไอ้รุ่นเก่าเนี่ย โอ้เดี๋ยวร่วง รุ่นเก่าเนี่ยมันกินไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันกินไฟสูงนะครับ เลยเปลี่ยนเป็นรีเลย์ ที่เป็นเหมือนรีเลย์แต่งนะครับ สีส้มอะครับ มันจะปรับการกระพริบได้นะครับ ก็คือ ใส่รีเลย์ตัวนั้นแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟท้ายเป็น LED นะครับ ซึ่งทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะหลอดไฟพวกนี้ ที่เป็นของเดิมอ่ะมันรองรับไฟเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งไฟเครื่องยนต์เนี่ย ตอนนี้เราตัดออกไป มันก็เลยจะใส่หลอดพวกนี้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นหลอดที่ กินวัตต์น้อยสามารถใส่ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีแนะนำให้ใส่เป็น LED เลยนะครับ ขอโทษครับเมื่อกี้พูดผิด เอาใหม่ นี่นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นกล่องมันเป็นกล่องของ LED นะครับ ผมเอามาใส่มันเป็นไว้เป็นตัวอย่าง ตัวเนี้ยเป็นรีเลย์เป็นหลอดไฟเดิมนะครับ ที่มันจะกินไฟเครื่องยนต์ได้นะครับ แต่มันจะกินวัตต์สูงนะครับ กล่องมันปล่อยมาแต่กระแสไฟ แบตนะครับ มันจะไม่ปล่อยกระแสไฟเครื่องยนต์มานะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันจะทำให้กล่องมีภาระที่หนักขึ้นนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง ผมมีตัวเลือกก็คือเปลี่ยนเป็นหลอดที่วัตต์น้อยฝ่าก็คือหลอดแบบนี้นะครับ เล็กฝ่าหน่อยนึง แต่ความสว่างอะไรเท่าเดิมหมด นะครับ เป็น หลอดไส้เหมือนกันเป็น 5 วัตต์ ถ้าสำหรับคนที่ชอบแนวเดิมนะครับ แต่ก็ต้องหาซื้อหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายในท้องตลาด นะครับ มันต้องหาซื้อ ตามร้าน ประดับยนต์ที่ว่าเขามี นะครับ แต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้แนะนำเป็น LED หรือจะสั่งผ่านทางผมก็ได้ ผมก็มี มาจำหน่ายนะครับ ไอ้หลอดตัวสีส้มเนี้ย นะครับ หลอดตัวเนี้ย แล้วก็ถ้าใครหาเป็น LED ได้เปลี่ยนเป็น LED เลยก็ได้นะครับ มันจะไม่เป็นภาระกล่องนะครับ สมมุติว่า พอเปลี่ยนเป็นหลอดไฟเลี้ยวเป็น LED แล้ว ไฟเบรกนี่ ก็เปลี่ยนเป็น หลอดที่วัตต์น้อยฝ่าก็คือหลอด 5 วัตต์ถ้าหาได้ และถ้าเกิดหาไม่ได้จริงให้เปลี่ยนเป็น LED เลยนะครับ แต่ทางเพจเนี่ยทางร้านเนี่ย อาจจะมีอนาคตอาจจะมีการทำไฟท้าย LED ของเวฟรุ่นหัวเถิกกับไฟเลี้ยวบังลมออกมาขายนะครับ ก็ อาจจะ เปลี่ยนเป็นหลอด LED ก่อนก็ได้นะครับ ก็ อนาคต อาจจะทำออกมาขายนะครับ แค่บอกไว้เฉยๆนะครับ ก็กล่องตัวนี้พอเปลี่ยน หลอดไฟเลี้ยว เปลี่ยนตัวรีเลย์ไฟเลี้ยวแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟเบรกแล้ว เราก็ทำการติดตั้งนะครับ การติดตั้งง่ายนิดเดียวนะครับ แค่ปลดสายสีขาวนะครับ ตัวของเวฟ S เนี่ยจะเป็นสายสีขาวนะครับ ที่เราจะต้องปลด แต่ถ้าเป็นไฟเลี้ยวบังลมเนี่ย จะต้องปลดทั้งสองสายนะครับ แต่เราจะมี mark ไปให้นะครับ พอเราปลดมาเสร็จนะครับ อันนี้ เราก็เสียบเข้าไปนะครับ ที่ สายนะครับ เป็นขั้นกลางนะครับ ก็คือ เอาตัวผู้เสียบเข้าตัวเมียของรถนะครับ แล้วก็เอาตัวเมียของกล่องเสียบเข้าตัวผู้ของ รถนะครับ ขั้นกลางแบบนี้ไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ แล้วก็ มันจะมีสายไฟ ที่เป็นหางปลานะครับ เป็นเดือยนะครับ เราก็ทำการ ถอดนะครับ ออกมานะครับ เป็นเส้นนี้นะครับ ที่ติดกับสายไฟไม้มันจะเป็นเส้นนี้นะครับ เราก็มาเสียบกับสาย สีแดงของกล่องนะครับ มันจะมีตัวแจ็คฟิกตายตัวมาให้นะครับ แล้วของกล่องนี่ก็จะไปเสียบกับ สายสีแดงของกล่องนี่ก็จะไปเสียบกับตัวรถนะครับ ที่เป็นตัวเมียที่เราถอดออกมา ตัวผู้ออกมานะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ สายไฟกราวนะครับ ที่เรายึดกับตัวถังแล้ว เราก็จะมีปลั๊กนี้ครับ ฟิกตายตัวมาเสียบเข้าสายไฟกราว นะครับ เรียบร้อยครับ ครบ ส่วนวัดโวลต์นี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เราทำปลั๊กไว้ให้เฉยๆนะครับ เป็นปลั๊ก แจ็ค2ขานะครับ2ช่องนะครับ พอเราเสียบเสร็จเราก็จัดการ ใส่กล่องยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เปิดได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ทำการย้ายมาให้ดูทางนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ พอเราเปิดนะครับ เห็นไหมครับไฟมันจะนิ่งนะครับเดี๋ยว ถ้าใครเคยใช้ เวฟตัวนี้นะครับตอนก่อนใส่กล่องเนี่ยตอนนี้เราใส่กล่องอยู่นะครับ กล่องกันไฟเกิน ตัวไฟ เกียร์ว่างเนี่ยครับมันจะกระพริบนะครับเวลาเรากดสตาร์ทเดี๋ยวเราลองดูความแตกต่างนะครับ ตอนเราใส่กล่องแล้วนะครับ เห็นไหมครับไฟจะไม่กระพือเลยนะครับ เห็นไหมครับไฟหน้ามันกระพือนะครับนี่เห็นไหมครับ ปกติเนี่ยไฟเกียร์ว่างตัวนี้มันจะกระพือตามไฟหน้านะครับ อันเนี้ยตัวรถตัวเนี้ยมันมีไฟเกินมานะครับ ไฟตัวนี้มันขาดไปนะครับแต่ ยังไม่ถึงร้ายแรงถึงขั้นว่า ความเร็วใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้แค่ไฟ ส่อง ตัว ความเร็วขาดเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับไฟจะนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองตบไล่เกียร์ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับความนิ่งเหมือนเรา สตาร์ทยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับแต่ตอนนี้เราสตาร์ทรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูว่าเราสตาร์ทอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวเปิดลองเบิ้ลเครื่องนะครับ นะครับ ตัวไฟตัวนี้ นะครับ เราสามารถ สตาร์ทให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทบทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ ตัว ไฟเกียร์เนี่ยถ้าใครไม่เคยใส่กล่องนะครับลองไป test กับรถตัวเองได้นะครับ เวลาเรากดสตาร์ทหรือกระทืบเท้านะครับไฟมันจะกระพือนะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่กระพือนะครับ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยว ใช้ได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนรีเลย์ เป็นรีเลย์แบตนะครับรีเลย์แบตจะเป็นรีเลย์สีส้มนะครับ ไม่ใช่รีเลย์แบตรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับพูดผิดรีเลย์ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มนะครับ มันก็จะ ใช้ได้กับตัวกล่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ไฟเบรกนะครับเป็น LED ตัวไมค์เนี่ย เราจะเบิ้ลแค่ไหนก็ได้นะครับ ตัวกล่องจะกรองกระแสที่จะเข้ามาในไมค์ให้นะครับ เดี๋ยวเราดับให้ดูใหม่นะครับ จะสตาร์ทกี่ครั้ง ตัวไมค์ก็จะไม่กระพือนะครับ นี่ครับ มันจะไม่กระพือเห็นไหมครับ หลอดไฟเกียร์ ข้อดีของมันนะครับ มันจะช่วยกรองกระแสนะครับ ไฟเกินนะครับ ที่จะทำลายไมค์นะครับทำให้ไมค์พังเนี่ย ออกหมดนะครับ บางคนสงสัยว่าทำไมต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ กับไฟเบรกท้ายแล้วก็รีเลย์นะครับ เพราะว่าตัวไฟเบรกท้ายกับไฟเลี้ยว แล้วก็รีเลย์เนี่ย มันเป็นรุ่นเก่านะครับ มันทำมาเพื่อรองรับไฟเครื่องนะครับ มันจึงกินกระแสสูงนะครับ แล้วตอนนี้เราเอาไฟเครื่องออกไปนะครับ โดยการกรองผ่านกล่อง โดยที่เราไม่ตัดต่อสายไฟเลย เรากรองผ่านกล่องเฉยๆนะครับ มันจะไม่พอที่จะเลี้ยงกล่องไฟรีเลย์กับหลอดไฟรีเลย์หลอดไฟเลี้ยวรุ่นเก่านะครับ ที่มันกินกระแสไฟเครื่องนะครับ เพราะกระแสไฟเครื่องเนี่ยมันเยอะมากนะครับ มันจึงต้องมีตัวกล่องกรองนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมต้องมีนะครับ กล่องกรองเนี่ยเพื่อป้องกันไฟที่มันมากจำนวนมากไหลผ่านไมค์นะครับ แล้วไมค์มันจะไหม้นะครับ เราป้องกันไว้ไมค์เราจะไม่พังเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะดีฝ่าตัวไฟที่มาจากรถเดิมนะครับ เพียวๆนะครับ เพราะไฟที่มาจากรถเพียวๆมันจะมีเส้นสัญญาณนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าใส่สโคปนะครับ มันจะมีตัว sine wave วิ่งควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งความถี่เนี้ยเราตัดออกไปนะครับ ขอบคุณครับ